คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ คลิปนี้ก็มีสูตรมาฝากกันเช่นเดิมครับในช่วงแรกก็ยังเป็นสูตรเก่าเล่าใหม่ สูตรที่เข้ามางวดที่ผ่านมาครับ น่าสนใจคือเข้ามา3งวดแล้วนะครับสูตรนี้ อยู่กับเรามา3งวด3ดาวครับสถิติโดยรวม12งวดติด โค้งสุดท้าย100หน่วยบนครับเราจะดูเด่น100หน่วยบนวันที่1สิงหาคมนะครับ งวดที่ผ่านมาเข้ามาอย่างไร นี่ครับ ออก2 8 6 5 3เลข6ครับเข้ามาในตำแหน่งหน่วยบน ถูกต้องครับสูตรนี้นะ งวดก่อนหน้านั้น2ดาว11งวดติด16กรกฎาคม2563โค้งสุดท้ายเด่น100หน่วยบน ใช้หลักหน่วยล่างครับ บวก314คงที่ ได้เลข671ออก2866เข้าตำแหน่งหน่วยบนนี่ครับ ย้อนสถิติไปนิดนึง เดี๋ยวแผ่นเดิมนี่นะครับมันอาจจะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นัก อาจจะลกๆเพราะเราคำนวณผ่านมาแล้วแต่เราจะทวนให้ นี่ครับมันก็เห็นไม่ค่อยชัดนะครับเราได้เด่นร้อยหน่วยบนเนี่ยครับใช้หลักหน่วยล่างบวก314ของที่ ในงวดแรกเข้ามาครับ49เนี่ยร้อยหน่วยบนเลยครับ งวด215ก็ร้อยหน่วยบนนะครับ งวด3เลข4เข้าหน่วยบน งวด4เนี่ยครับเลข2เข้าร้อยบน227ต่อมา4เข้าร้อยบน403 8เข้าหน่วยบน938 6เข้าหน่วยบน446 15เข้า5เข้าหน่วยบนนะครับ095 5เข้าร้อยบน567 7เข้าหน่วยบน6967แล้วก็มางวดวันที่1กรกฎาคม8นี่ครับเข้าหน่วยบน258นะครับ2ก็เข้าร้อยบนร้อยหน่วยบนเลยครับนี่ครับ สูตรนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบ งวดที่ผ่านมาก็ที่กล่าวเรียนไปช่วงแรก หลักหน่วยเลข3บวก3ได้6 6บวก1ได้7 7บวก4 11ได้เลข1 6 7 1ออก2 8 6 6เข้าหน่วยบน เรียบร้อยครับ งวดนี้ครับเราจะเดินต่อเนื่องไปนะครับ1สิงหาคม12งวดสถิติ อยู่กับเรามา3ดาว3งวด หลักหน่วย ล่างคือเลข3บวก314คงที่ ได้เลขชุดเดิมครับ671 โอเคครับเรียบร้อยครับรอผล คลิปนี้ก็สั้นๆครับ สูตรเก่าเล่าใหม่ครับ เดี๋ยวเราลองไปดูสูตรใหม่บ้างนะครับในคลิปต่อไป ตอนนี้เอาคลิปสูตรเก่าเล่าใหม่ก่อนนะครับจวดๆก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย